สวัสดีค่ะ ช่องแม่เพลินคนชอบปลูกค่ะ วันนี้แม่เพลินจะชวนเพื่อนๆมาปลูกผักที่แม่เพลินหว่านเอาไว้จากเพื่อนๆนี่เป็นผักกาดกวางตุ้งต้นนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้แม่เพลินเพาะได้ประมาณสิบห้าวันแล้วค่ะนี่ จะไม่ย้ายก็ไม่ได้ค่ะ นี่วันที่ฝนก็ตกนะคะ แต่ว่าต้นไม้แม่เพลินเนี่ยเขาเริ่มจะยาวแล้วนะแม่เพลินจะต้องมาปลูกเขานะคะ เอ่อในรังโฟมเนี่ยแม่เพลินปลูกไปแล้วนะคะ เมื่อเช้าเนี่ยเพื่อนๆดูในรังโฟม ในดินในรังโฟมเนี่ยแม่เพลิน หมักเอาไว้ประมาณหนึ่งเดือนแล้วค่ะแม่เพลินหมักดินกับกับขี้วัวนะกับปุ๋ยคอกนะคะเนี่ยแล้วเมื่อเช้าแม่เพลินก็เลยมาซุยซุยซุยเขาแล้วก็ใส่แกบหน่อยๆค่ะ แล้วแม่เพลินก็เลยจิ้มจิ้มไปแล้วนะตอนเช้ารอบนึงนะพอดีทำไม่เสร็จค่ะเพื่อนๆฝนตก เดี๋ยวแม่เพลินก็จะมาปลูกเขาเพิ่มค่ะแต่ รังโฟมแม่เพลินไม่มีแล้วนะแม่เพลินก็จะมาปลูกใส่ถุงค่ะเพื่อนๆถุงเนี่ยน่าจะประมาณความกว้างนะน่าจะสี่นิ้วนะ สี่สี่คูณหกนะคะเนี่ยถุงเนี่ยนะแล้วแม่เพลินก็เอากาบมะพร้าวสับอะค่ะลองลองก้นหลุมให้เขาแล้วนะ นี่แม่เพลินเตรียม เตรียมดินไว้ประมาณหกเจ็ดถุงนะแต่แม่เพลินยังตักไม่หมดเดี๋ยวแม่เพลินจะตักดินใส่ให้เต็มถุงก่อนนะคะ ตอนนี้บ้านแม่เพลินฝนตกมาสองวันแล้วค่ะเพื่อนๆต้องรอทำ จังหวะเวลาฝนเขาหยุดค่ะเพราะว่าฝนก็ตกตกหยุดหยุดนะ เราจะไม่แยกต้นไม้ก็ไม่ได้ต้นไม้เราโตแล้ว ก็เลยต้องมาทำจังหวะที่ฝนเขาหยุดค่ะเพื่อนๆ ตอนฝนตกเราก็หยุดนะเราทำงานไปเรื่อยๆ นี่แม่เพลินเตรียมไว้ได้ประมาณเจ็ดถุงนะเนี่ย เดี๋ยวถ้าต้นกล้าเขาเหลือเดี๋ยวแม่เพลินก็จะหา หาที่ปลูกเพิ่มค่ะอาจจะใส่ ใส่ถุงนี่แหละอาจจะไปหาถุงเพิ่มทำแล้วก็ปรุงดินเพิ่มดินเนี้ยเป็นดินเก่านะคะที่แม่เพลินปรุงเอาไว้เอ่อก่อนฝนตกนะ เพราะว่าตอนนี้ปรุงดินไม่ได้เลยค่ะเพื่อนๆฝนตกมาก มีทางเดียวถ้าแม่เพลินอยากปลูกแม่เพลินต้องไปซื้อดินซื้อดินถุงมา นี่ไปเอาดินมาเมื่อเช้าเนี่ยได้มาประมาณหกเจ็ดถุงเนี่ยค่ะดินหมดแล้วดินที่แม่เพลินผสมไว้ไม่เหลือแล้ว แม่เพลินก็จะปลูกเขาเท่านี้ก่อนแล้วก็ค่อยไปหาดินมาอาจจะผสมเองหรือไม่ก็ไปซื้อดินถุงมา นี่ประมาณเจ็ดถุงนะแม่เพลินได้นะ เดี๋ยวแม่เพลินจะมาแยกเขา นี่ นี่เมื่อเช้าเพื่อนๆดูรอยนี้แม่เพลินแยกไปแล้วนะเนี่ย แม่เพลินแยกไปหย่อมหย่อมตรงนี้แล้ว เดี๋ยวก็จะมาเลือกเอาเฉพาะต้นที่โตๆค่ะเอาลงปลูกในถุงนะ เพราะว่าถ้าต้นไม้เขาโตเกินน่ะ เวลาเราปลูกอ่ะ เขาก็จะยืดเกินไปนะ แม่เพลินเลือกต้นที่เขาใหญ่ๆหน่อย เขากรอบมากค่ะนี่โดนนิดโดนหน่อยก็หัก แม่เพลินขุดมาสักหย่อมแล้วแม่เพลินก็มาเลือกเอา เลือกเอาต้นที่เขาแข็งแรง เนี่ยรากลงถึงก้นกระสอบหมดแล้วเนี่ย แล้วแม่เพลินปลูกบรรยากาศแบบนี้นะคะเพื่อนๆฝนตกเนี่ย ต้นไม้ติดง่ายนะ เพราะว่าอากาศก็ไม่ร้อนเนาะ เดี๋ยวแม่เพลินขุดหลุมให้เขาก่อน นี่ นี่สองต้นเราเลือกเอา ต้นเดียวพอ แม่เพลินจะเลือกเอาต้นที่แข็งแรง นี่แล้วก็หย่อนเขาลงไป เอารากเขาลงไป แม่เพลินพับถุงหน่อยก็ได้นะ แต่วันโน้นเราค่อยเอาเขาขึ้น ถ้าเขาต้นเขาเริ่มโตเราก็ค่อยเอา ค่อยเติมดินให้เขาแล้วก็เอาถุงเขาขึ้นมา ตอนนี้แม่เพลินพับลงไปก่อน หนึ่งต้นนี้ เขาก็คือหนึ่ง หนึ่งกอของกวางตุ้งเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ย ถุงแค่นี้แม่เพลินจะใส่สองต้นก็ไม่ได้นะ แม่เพลินก็เลยใส่ต้นเดียวแม่เพลินเลือกต้นใหญ่ๆหน่อยต้นนี้ต้นนี้ต้องหาต้องเลือกต้นอ้วนๆหน่อยนะ หาที่เขาอ้วนๆหน่อยนี่มันสองต้น ใส่ไปเลยนะสองต้นนะ เผื่อวันไหน เผื่อวันโน้นเวลาเราปลูกแล้ว ต้นหนึ่งตาย ต้นหนึ่งก็อาจจะรอดนะ ใส่ไปเลยสองต้น แม่เพลินล้วงให้ลึกๆหน่อย เห็นไหมคะเพื่อนๆรากเขายาวแล้วเนี่ย เพราะเราปล่อยเขาไว้หลายวัน มันล้ม ต้นไหนหักเราก็ทิ้งไป โอ้หัก หักง่ายเพื่อนๆเพราะว่าเขากรอบค่ะเนี่ย นี่ เพื่อนเอามาบางบางถุงแม่เพลินก็ใส่ไปเลยสองต้นเลย สองต้นสามต้นไม่เป็นไร เดี๋ยว วันนั้นเราดูค่ะต้นไหนไม่แข็งแรงเราก็ดึงออก แม่เพลินจะเลือกต้นใหญ่ๆ นี่ ตรงนี้แม่เพลินใส่สามต้นเลย รากเขายาวมาก มีอีกสี่ถุงเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูตอนที่แม่เพลินปลูกเสร็จแล้วเลยนะคะ ค่ะเพื่อนๆตอนนี้แม่เพลินแยกเสร็จแล้วนะคะนี่ได้ประมาณเจ็ดถุงนะ เอ่อบางถุงแม่เพลินก็ใส่สองต้นบางถุงก็ใส่สามต้นค่ะเพื่อนๆไม่เป็นไรนะเอ่อถ้าถึงเวลาวันโน้นถ้าเกิดว่าเขาติดหมดละเราก็อาจจะดึงออกก็ได้ค่ะเพื่อนๆให้เขาเหลือต้นละถุงนะคะเพราะว่ากวางตุ้งก็เป็นต้นใหญ่เหมือนกันนะส่วนในรังโฟมเนี่ยแม่เพลินปลูกแน่นๆนะคะเนี่ย แม่เพลินจิ้มเมื่อเช้าเพราะว่า กวางตุ้งเนี่ยทรงพุ่มเขาไม่ได้แผ่มากเท่าไหร่นะคะกวางตุ้งต้นนะไม่เหมือนกับเออกวางตุ้งฮ่องเต้นะถ้าฮ่องเต้อะเออทรงพุ่มเขาจะแผ่เราจะปลูกแน่นๆไม่ได้นะแต่เนี่ย ก็เป็นกวางตุ้งต้นแม่เพลินก็เลยปลูกแน่นหน่อยนะส่วนในถุงนี้แม่เพลินก็ปลูกเป็น จะเอาไว้เป็นเอ่อถุงละต้นนะคะเพื่อนๆจะไม่เอาไว้เยอะเพราะว่าเราปลูกในถุงนะ ถ้าเราใส่หลายต้นกลัวเขาจะไม่ เติบโตเท่าที่ควรค่ะนี่หลังจากที่แม่เพลินเอาดินใส่ ถุงแล้วก็ปลูกเรียบร้อยนะคะแม่เพลินก็จะรดน้ำเขานะคะ น้ำเนี่ย เป็นน้ำขี้วัวค่ะเนี่ยแม่เพลินผสมขี้วัวมาด้วยนะ เป็นน้ำหมักขี้วัวแล้วก็แม่เพลินก็จะใส่เครื่องดื่มชูกำลังไปหน่อยนึงสักฝาหนึ่งค่ะเพื่อ ให้เขาสดชื่นนะ อ่า เพิ่มความสดชื่นให้ต้นไม้ที่เราปลูกใหม่ๆค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ช่วยในการเร่งราก รากเขาจะได้เดินดีนะคะ แม่เพลินก็จะรดน้ำเขา เดี๋ยวที่เหลือนะในตะกร้านะเดี๋ยวแม่เพลินก็จะมาแยกเพิ่มค่ะ เดี๋ยว เอ่อไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยๆหาปลูกเข้าไปเรื่อยๆนะ เรามีต้นกล้าเยอะ นี่ค่อยๆรดนะคะ เนี่ย ในวันนี้ฝนตกด้วยแม่เพลินก็เลย มาแยกต้นกล้า เพราะว่าเวลาฝนตกเนี่ย ต้นกล้าเขาจะไม่ค่อยเหี่ยวกับเพื่อนๆเขาจะสดชื่นนะ แม่เพลินก็ได้โอกาสแต่ว่าก็ต้องทำเวลาฝนเขาหยุด นี่แม่เพลินรดน้ำให้เขานะ ปกติเนี่ยเวลาเราปลูกเสร็จใหม่ๆนะคะเพื่อนๆถ้าวันที่ว่าไม่ได้มีฝนตกนะพอเพื่อนๆปลูกแบบนี้เสร็จเพื่อนๆต้องเอาเขาไปแอบอยู่ในที่ร่มนะคะหรือไม่ก็หาอะไรมาคุมเขานะคะเพื่อที่ว่าเขาจะได้ฟื้นตัวจ้ะเนี่ยต้องเอาไปไว้ใต้ร่มไม้เย็นๆหรือว่าใต้สแลนทำสแลนให้เขานะคะเพราะว่าถ้าเขาโดนแดดโดยตรงอ่ะต้นเขาจะเหี่ยวนะแต่พอดีอ่ะแม่เพลินทำวันนี้อ่ะฝนตกแม่เพลินก็จะไม่ย้ายไปไหนค่ะแม่เพลินจะวางไว้ตรงนี้เลยเพราะว่าเดี๋ยวก็โดนฝนนะเขาก็ได้ไนโตรเจนนะคะเพื่อนๆต้นไม้เขาก็จะสดชื่นค่ะ มีแม่เพลินเลี้ยงแบบนี้นะสักประมาณ เอ่ออีกสักสิบวันนะสิบกว่าวันตอนนี้แม่เพลินจะไม่ลดปุ๋ยลดอะไรให้เขาเท่าไหร่นะเพราะว่าในดินเนี่ยแม่เพลินก็ผสมขี้วัวไปแล้ว หลังจากวันนี้ไปก็แม่เพลินก็จะรดน้ำธรรมดาค่ะรดน้ำธรรมดาจนเขาตั้งตัวดีนะจนเขาตั้งตัวได้นะคะ แล้วสักประมาณสิบกว่าวันแม่เพลินก็จะมาเริ่มบำรุงเขาค่ะโดยการอาจจะเอาเอ่อเป็นน้ำหมักขี้วัวหรือเอาเป็นปุ๋ยคอกก็มาโรยให้เขาเนี่ยค่ะแล้วเราก็สังเกตดูนะถ้าแบบถุงนึงเนี่ยติดหมดทั้งสามต้นเนี่ยเพื่อนๆก็อย่าเอาไว้นะคะเพราะว่าถุงถุงเราเล็กนะเราอาจจะดึงออกเอาไว้สักต้น สักต้นนะคะหรือว่าเดี๋ยวแม่เพลินจะดูการเติบโตของเขาก่อนนะถ้าเกิดว่าเขาเอองามดีหรือว่ารู้สึกว่าถุงใบนี้เขาเล็กไปเนี่ยแม่เพลินก็อาจจะเปลี่ยนถุงใหม่ให้เขาก็ได้ แต่ว่ามันอยู่ที่เราพอใจนะคะเพื่อนๆถ้าเราปลูกถุงไซส์ขนาดนี้ต้นอาจจะไม่โตมากแต่เราก็กินได้ค่ะเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องให้เขากอใหญ่มากนะ เอาแค่ว่าเออเราพอใจขนาดไหนนะถ้าเราอยากเปลี่ยนเราก็เปลี่ยนได้ หรือว่าอยากปลูกในในถุงไซส์นี้ก็ได้แต่เพื่อนๆอ่ะต้องรอดูต้นนะคะพอต้นเขาจะเริ่มเจริญเติบโตเนี่ยถ้ารากเขาโผล่เนี่ยค่ะหรือว่าต้นเขาอ่ะเออก็เรียกว่าอะไรลำต้นเขาจะยืดยาวอ่ะเพื่อนๆต้องเอาดินนะคะมาเติมให้เขานะเนี่ยเพราะว่าถุงเนี่ยแม่เพลินแม่เพลินพับลงนะแม่เพลินสามารถเอาขึ้นได้ใช่ไหมแม่เพลินก็จะมาเติมดินให้เขาเนี่ยค่ะ มาพยายามกบโคนให้เขาค่ะเพื่อนๆเอ่อกวางตุ้งนะถ้าเรากบโคนเขาดีนะคะเขาจะอ้วนกอเขาก็จะใหญ่นะต้นเขาก็จะสมบูรณ์ เนี่ยแต่ตอนนี้ต้นเขาเล็กแม่เพลินก็เลยเอาถุงลงไปก่อน เราเลี้ยงไว้แบบนี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวแม่เพลินจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูเป็นระยะระยะนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้แม่เพลินก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่มาชมคลิปของแม่เพลินจนจบคลิปนะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้แม่เพลินด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ